You got someone new, I know it. Yeah. But I will keep on denying. Yeah. Gotta keep my emotions from running wild. Need someone to hold my horses. Yeah. 'Cause I go fast, yeah, I go hard. Wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all. I'm in denial, I'm undercover. My heart is breaking, so I'm faking every smile.
บ๊ายบายบ๊ายบาย
I'm in denial, I'm undercover. Wanna find a place to rest, be human for a while. Just be human for a while.
ออกไป
I messed up, oh yeah, I know it.
กินข้าว เช้ากันค่ะ
Uh, all alone with mixed emotions.
ลองมาอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลแถวอีออนเนี่ยแหละค่ะ ดูซิเป็นยังไง อุ๊ย ทำไมดูน่ากินล่ะเนี่ย อืม
Want to hold my horses.
อืม
Uh, 'Cause I go fast, yeah, I go hard. Wanna find some peace, so I pray to God.
ร้านนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ Morning Set ก็คือเราสั่งน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกับพวกขนมปังเลือกได้หลายหน้ามาก หรือว่าถ้าไม่อิ่มก็เนี่ยเซตใหญ่ จากค่าน้ำบวกเพิ่มอีก เจ็ดร้อย เยนก็จะเลือกพวกนี้ได้นะคะ หรือไม่ก็จะสั่งเป็นอันนี้ก็ได้ คืออันนี้เขามีเมนูเยอะค่ะ น้ำเนี่ยที่นี่มีมัทฉะลาเต้นะคะ เราเลยจะสั่งชาเขียว แล้วอันนี้ก็เป็นพวกแบบสั่งต่างหากอะค่ะ แซนด์วิชต่างๆ และมีช่วง tea time แล้วก็ร้านจินะคะ เป็นพวกอาหารด้วย มีเยอะมากเลยหลายอย่าง มัทฉะลาเต้แต่แบบสีอ่อนมากเลยอะ โดปะปะ อ๋อ อร่อย ปะปะบอกว่าอร่อยนะคะ เป็นสไตล์แบบว่านมเข้มข้นน่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเซตที่แบบว่าสั่งน้ำแล้วก็ได้ตัวแถมเป็น Morning Set เป็น เอ่อ อันนี้เลือกเป็นทูน่าปังทูน่านะ แล้วก็ไข่ต้มหนึ่งฟอง นี่ของป๊าป๋าเป็นเซต เอ่อ แพนเค้กค่ะ แต่ของป๊าป๋านี่คือบวกจากค่าน้ำไปอีก เจ็ดร้อย เยนถึงจะเป็นเซตนี้นะคะ อันนี้เลือกเป็นหน้าทูน่า ซึ่งร้านเนี้ยดีตรงที่ว่ามีให้เลือกเยอะหลายหน้ามาก จะมีความลำบากนิดนึงตรงต้องปอกไข่นะคะ เราต้องกินกับเกลือนะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะกินไข่ต้มกับเกลือ คืออยากกินกับซอสภูเขาทอง <chuckles> มาถึงที่บ้านแม่น้ำแล้วนะคะ ตั้งแต่เราทำเป็นที่จอดรถใหม่เนี่ยก็แบบอุ้ยจอดรถง่ายขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวรถจะโดนชนด้านท้ายนะคะ ก็ตั้งแต่พรุ่งนี้จะเริ่มมีแขกมาพักแล้วค่ะ ก็เลยต้องมาทำความสะอาดเตรียมไว้นะคะ คือรีบออกมานะคะ ไม่ได้เอาเครื่องดูดฝุ่นมา แต่หลังรถของเรามีอุปกรณ์ทำความสะอาดเสมอ ก็ใช้ไม้กวาดไปค่ะ คืออากาศมันก็ยังร้อนอยู่ค่ะ แต่ว่าลองเปิดแอร์แล้วนะ คือแอร์เย็นฉ่ำมาก โอเคเลยค่ะ ก็แค่เป็นห่วงว่าแบบ เอ๊ะ เดี๋ยวมันจะบ้านร้อนเลย แต่ว่าก็โอเคนะคะ จากที่ทำความสะอาดไปแล้วเปิดแอร์แค่ตรงเนี้ยตัวเดียวอะ ให้มันแบบกระจายไปทั่วมันก็โอเค ไม่ ไม่ร้อนไม่อะไร โอเค ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่ลูกค้ามากันสี่คนน่าจะไม่ได้ใช้ห้องนี้นะ คือห้องนี้มีวอลเปเปอร์ลอกนะคะ บอกช่างเรียบร้อย เดี๋ยวช่างมาแก้ให้วันนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นผนังทรายมันเลยจะมีการลอกได้บ้าง แต่ช่างเราก็อย่างที่ว่านะคะ บอกเขาวันนี้เขาก็รู้ว่าพรุ่งนี้มีลูกค้ามาเขาก็รีบมาจะมาทำให้เลยอ่ะ เป็นโชคดีที่เรามีช่างที่แบบใจดีแล้วก็เข้าใจเราทุกอย่างนะคะ บ้านเย็นหายห่วง ทุกอย่างพร้อมต้อนรับลูกค้า หลังจากนี้ก็จะมีลูกค้าต่อกันมาเรื่อยๆอ่ะ วันนี้พรุ่งนี้ใช่ไหมแล้ววันที่สิบห้าลูกค้าออกก็ต้องรีบมาทำความสะอาด แล้ววันที่สิบหกก็มีลูกค้ามาต่อ เนี่ยค่ะ งานลำบากของการทำบ้านพักแบบนี้คือ ต้องมาคอยดูแลทำความสะอาดอะค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่งานยากอะไรนะ เพราะว่าบ้านมันไม่ได้ใหญ่ค่ะ แล้วมันก็แบบว่ามันมันก็ไม่ได้สกปรกอะค่ะ ข้อดีคือตรงนี้ที่ว่าลูกค้าเราส่วนใหญ่จะแบบดีมากๆ แบบรักษาความสะอาดสุดๆอะค่ะ ไม่เคยเจอที่ไม่ดีเลย คือใครมาพักนี่ก็มีอุปกรณ์พร้อมมาก คือลูกค้าที่เคยมาพักเขาก็จะมีแบบเขาซื้อมาลองใช้แล้วก็แล้วก็เอาไว้บ้านนี้เลยอะ ก็ใช้ได้ แล้วยังมีเครื่องปรุงจากเมืองไทยที่บางคนเอามาแล้วก็เอาไว้เลยนะคะ ประมาณว่าแบบมาแต่ตัวเนี่ยทำอาหารกินได้ทุกสิ่งค่ะ เครื่องปรุงพร้อมมาก อุปกรณ์การทำอาหารต่างๆก็พร้อมเตรียมไว้ให้หมดเลยค่ะ เรียกว่ามาอยู่แบบสบายๆเดือนหนึ่งก็ได้ และที่สำคัญราคาถูกเกินไปหรือเปล่า <laughs> บางทีก็คิดเอง โอ้เราตั้งราคาถูกไปไหมอะ แต่ก็ไม่หรอก เพราะว่าเราอยากให้แบบ เออ คนมาลองพักมาลองใช้ชีวิตแบบ แบบเขาเรียกอะไรอะ แบบไม่ใช่ท่องเที่ยวอะ แบบในเมืองเหมือนคนญี่ปุ่นจริงๆอะ บ้านสไตล์คนญี่ปุ่นจริงๆ แล้วก็แถบนี้มันก็เป็นแถบชุมชนคนญี่ปุ่นไม่ได้มีนักท่องเที่ยวอะไรด้วย ก็เรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ที่ไม่ได้เหมือนถิ่นอื่นนะคะ ไม่ใช่แบบนักท่องเที่ยวจ๋าเลยอะ เรียกว่ามาลองใช้ชีวิตละกันนะ ก็เสร็จงานเรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอมาต้อนรับลูกค้าพรุ่งนี้กัน จำได้ไหมคะว่าที่นี่คือที่ไหน ไม่ได้มานานมากเลย บ้านหลังนี้ คือน้องเขาย้ายออกไปแล้วนะคะ ตอนสิ้นเดือน แต่ยังไม่ได้เอากุญแจมาคืนเลยยังเข้าบ้านไม่ได้ แต่แบบมาเดินดูก่อนว่าต้นมนต้นไม้เป็นยังไงบ้างแล้วเนี่ย นี่เดี๋ยวเขาจะมาเอาขยะอะไรไปทิ้งอยู่ค่ะ เข้าไม่ได้ เข้าทางนี้ไม่ได้เขาล็อกประตูอยู่ อุ๊ย อ๋อ วางขยะไว้แล้วแบบกามากินแน่เลย เดี๋ยวน้องเขามาจัดการนะคะ มาเข้าทางนี้แทนค่ะ แต่เข้าไปข้างในไม่ได้ แต่บ้านนี้ไม่มีปัญหา น้องเขาดูแลดี ครอบครัวน้องคนไทยพอดีสามีเขาอะเปลี่ยนงานค่ะ ต้องไปอยู่ที่อื่น ก็เลยย้ายออกไปค่ะ งานมันไกลอะ อ่าแล้วไง ต้นไม้มาแล้ว <laughs> แต่ว่าต้นแบบเนี้ยถอนเองได้ไม่มีปัญหา ต้นแบบอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ย อ่า พวกเนี้ยไม่ยาก เนี่ยแป๊บเดียวดึงออกเนี่ย แล้วชอบด้วยนะ ชอบดึงตัวพวกนี้ด้วย เนี่ยดึงได้เลยมันดึงง่ายอ่ะ แล้วเนี่ยฝนเพิ่งตกด้วย ยิ่งทำให้ดึงง่ายเข้าไปใหญ่ คือบ้านเนี้ยตัว ตัวสวนมัน มันโอเคนะคะ มันไม่ยากเท่าไหร่ ดึงแค่นี้ก็เสร็จอ่ะ วิว่าเราก็ดึงเลย มันดึงง่าย ไม่ต้องมีถุงมือก็ดึงได้ นี่ต้นโมมิจิของเราเดี๋ยวจะกลายเป็นสีแดงแล้ว ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือแบบได้ยินเสียงธรรมชาติค่ะ ทั้งเสียงน้ำไหล เสียง เสียงแมลงหรือเสียงอะไรในป่า บ้านหลังเนี้ยชอบจริง เพราะว่ามันมีความแบบยังไงดีอะ เรียกว่าสงบสุขดีอะ แอบส่องข้างในก็คือของออกไปหมดแล้วนะคะ สะอาดเกลี้ยงตา มีแค่ข้างนอกอะที่ ที่เขายังเอาขยะไปไม่หมด งานเข้าตรงนี้อีก ถาม ถามเขาก่อนดีกว่าว่าให้เขามาทำเท่าไหร่ <laughs> รู้สึกจะเยอะเหลือเกินมุมนี้ จ้างดีกว่า ไม่ทำเองละเหนื่อย จ้างเลยจบ เออดูแล้วเยอะแฮะ เยอะเกิน เรียกเขามาทำจ้า โอ้โห อ๋อ นี่น้องเขาก็แบบช่วยเอาออกส่วนหนึ่งแล้วนะ แต่อย่างว่าแหละมันเยอะเกินอะ
Human for a while, just be human for a while. 'Cause I go fast, yeah, I go hard. Wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all, to fix it all, to fix it all. 'Cause I go fast, yeah, I go hard. Wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all.
In denial, I'm undercover.
ดูทรงแล้ว ไม่ทำเองอะ เดี๋ยวเรียกบริษัทที่เขาทำให้มาทำดีกว่า สไตล์นี้ไม่ไหวเยอะเกิน คือมันเป็นหน้าร้อนไงคะ หน้าร้อนเนี่ย ต้นไม้มันจะเป็นอย่างนี้เลย ขึ้นเก่งมาก อ๋อ ตรงนี้คือน้องเขาน่าจะปลูกผักอะไรอยู่ เห็นแต่เห็นกระถาง แล้วก็แบบ โอ้โห ต้นไม้ตรงนี้ก็เยอะค่ะ ต้องให้เขามา น่าจะตัดตกแต่ง จริงๆ ถ้าเอาออกเลยก็ได้นะ แต่ว่าค่ารื้อออกน่าจะแพง คือมีต้นไม้มัน มันก็ร่มรื่น มันก็สวยแหละ เพียงแต่ว่ามันต้องดูแลค่ะ
You got someone new, I know it. Yeah. But I will keep on denying.
แล้วก็มาแวะที่แม็กวาลู
Yeah.
นะคะซื้อของให้ลูกค้า
Gotta keep my emotions from running wild. Need someone to hold my horses. Yeah. Cause I go fast, yeah, I go hard. Wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all.
หิวข้าวนะคะแวะกิน ข้าวที่ ยาโยอิเคน ก่อน
I'm in denial, I'm undercover.
ก็มากินคนเดียวนะคะ ป๊าป๋าเขาไม่ค่อยสบายอยู่บ้าน ร้านนี้คือเติมข้าวฟรีนะคะ นี่ก็ไปเติมข้าวแล้วก็ใส่ผักดอง แล้วก็ใส่น้ำดาชิค่ะ น้ำซุป ก็กลายเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ แวะซื้อของที่เซเว่นก่อนกลับค่ะ
Oh, yeah, I know it. Uh, all alone with mixed emotions.
ทำอะไรอะลูกกาแฟเหรอ
Yeah. Gotta keep my temper from running wild.
เลโอเพื่อนมานะคะเนี่ยสองคน
Need someone to hold my horses. Uh, Cause I go fast, yeah, I go hard. Wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all.
พี่เหลวเขาบอกว่าหนูเทียร่าแสบมากเพราะอะไร เพราะเป็นลูกของพ่อเวลที่ฉลาด และแม่ลูน่าที่มีความกล้าบ้าบิ่นสุดๆ ทำให้หนูกลายเป็นแมวที่ฉลาดและบ้าบิ่นมาก เขากินข้าวอยู่ชอบไปคาบอาหารในจานเขาแบบต่อหน้าต่อตา ใช่ไหมฮะ เนี่ยตัวเล็กๆอ่ะแต่ว่าแบบอื้อหือ สุดๆแล้วเนี่ยคนเนี้ยฮะ พี่เขาว่าแล้วนะ ครอบครัวลูน่า ลูน่าเทียร่าและจัสมินเป็นพวกกล้าบ้าบิ่น ชอบเป็นล่อหมา แบบไม่กลัวหมาฮะทำตัวเกรงกลัวหมาบ้างนิดนึง
うん、
คนนี้อีกคน คนนี้ก็ไม่เคยกลัวหมาแย่งข้าวเขากินตลอดเวลาคืออะไรนั่นมันข้าวหมานะลูก
私
แล้วเขาบอกว่ามิโลเนี่ยเด็กดีที่สุดแล้ว ไม่ทำอะไร ไม่ฉี่ผิดที่ผิดทาง ไม่กิน นอนเฉยๆ
うん。
อืม
あの子も。
เนี่ยลืมเล่าไปว่ายูเนียนน่ะ เขาแบบว่ามีวันหนึ่งออกไปนอกบ้านด้วย โดยที่เราไม่รู้เรื่องเลย ตอนเช้ามาเดินมาตรงนี้ค่ะ เดินมา แล้วก็มองไปข้างนอก จะเดินไปตรงห้องอาบน้ำ แล้วยูเนียนอยู่ตรงที่น้องลิลี่ยืนอยู่อะ อยู่ข้างนอกบ้าน ตรงลิลี่ยืนอยู่ ตอนเช้าตรู่ ฮะ แมวเราทำไมอยู่นอกบ้าน อุ้ยตกใจมากรีบพาเข้าบ้าน อุ้ยบุญมากเลยที่เขาไม่หาย คือสันนิษฐานว่าเมื่อวันนั้นอะตอนกลางคืนลีนาเปิดหน้าต่างตรงนี้แล้วตัวมุ้งลวดมันมันขาดไปแล้ว แล้วยูเนียนอะตัวเล็ก ยูเนียนต้องกระโดดออกจากตรงนี้ได้แน่ๆ ก็เลยไปอยู่นอกบ้านอะแล้วเราไม่รู้เลยว่าแมวหาย จนเช้ามา อ้าว ยืนอยู่นอกบ้าน เหตุการณ์กระโดดหนีออกนอกบ้าน เนี่ยได้ใช่ป่ะลูกว่า เอาได้เหรอ เอาไม่ได้อะลอกไงอะ <laughs> ยายอะได้ไหมหนูว่า ได้ใช่ไหมอืม ได้ได้แสดงว่าออกจากช่องเนี้ย ช่องนี้ทำกันแมววะเนี่ย กันไม่ได้อ่ะหืมกันตัวอื่นได้แต่กันตัวนี้ไม่ได้ไง อืมแบบบุญมากเลยที่ไม่หนีไปไหน รออยู่นอกบ้าน โอ้ย เกือบได้วิ่งตามหากันไหมล่ะ แต่พอดีกลางคืนนอนหลับอยู่เลยไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าน้องไม่อยู่ โอ้โห ก็เลยบอกทุกคนว่าทุกคนห้ามเปิดหน้าต่าง ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ ช่วงเนี้ยเริ่มมืดเร็วละ คือแบบหน้าร้อนชอบอย่างหนึ่งคือมืดช้าใช่ไหม พอเริ่มเข้าหน้าหนาวก็จะแบบมืดเร็วก็จะเบื่ออีกแล้ว ทำไมมืดเร็วจังเลย พวกหนูก็นั่งเล่นอยู่ข้างนอก ป้าป่าก็เล่นอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็ริคุก็อยู่แถวนี้ พักผ่อนหย่อนใจไปเล่นบ้านเพื่อนมาเนี่ยริคุแล้วดูถุงเท้า ริคุควรซื้อถุงเท้าสีขาวทุกคู่ อืมจะได้หมดปัญหา
For a while, I messed up, oh yeah, I know it. Uh, all alone with mixed emotions. Yeah. Gotta keep my temper from running wild. Need someone to hold my horses. Uh, 'cause I go fast, yeah, I go hard. Wanna find
แ
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้โจกิไว้ไว้วันพระ
ไม้บรรทัด
ไม้
บรรทัด
บานทาแล้วพบกันใหม่ที่ข้านะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
Rest, be human for a while. Just be human for a while. 'Cause I go fast, yeah, I go hard. Wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all, to fix it all, to fix it all. 'Cause I go fast.